เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินตือฮวนบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้หากินแบบ
ที่
original ยากมากแล้วนะ
อยู่กันที่ร้าน
ตือฮวนบางเป้งเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักนะคะว่าตือฮวนคืออะไร
เด็ก จะเป็นเมนูต้มเครื่องในซึ่งเราว่าจุดเด่นๆเลย
ค่ะ ของเขาก็คือน้ำซุปฮวนเนี่ยจะต้องเป็นน้ำซุปผักกาดดองเสิร์ฟเนี่ยก็จะมีทั้งเครื่องในหมูแล้วก็ผักกาดดองมาด้วยร้านนี้เขาก็มีข้าวขาหมูขายด้วยนะ
ตือ เวลา แล้ว เขาก็จะหยิบ
เขียงขึ้นมาสับบนขาหมูแบบนี้
ทุกคนดูดิ
เนื้อหนังฉ่ำมากจะบอกว่าร้านอะไรที่เป็นบ้านๆแบบเนี้ยเขามักจะเสิร์ฟได้เร็วอะนี่ค่ะคือหน้าตาของตือฮวนในตัวหมูมีเครื่องในอะไรใส่มาในถ้วยนี้หมดแล้วที่บอกไปนะคะว่าตัวผักของเมนูนี้ก็จะเป็นผักกาดดองเราจะเอามากินกับข้าวสวยเหมือนเกาเหลาก็ได้นะถ้ากินแบบ
คืออยากจะ และ คือ อย่าง คือเรา แต่
original เลยอ่ะเขาจะกินกับข้าวเหนียวที่มีถั่วอันนี้กินคู่กับซีอิ๊วหวานการเพิ่มคาร์โบไฮเดรตในยามเช้าแบบสมบูรณ์นี่แล้วบอกเลยว่าข้าวขาหมูร้านนี้ก็เด็ดหนังเขาดีมีความฉ่ำแล้วก็นุ่มนิ่มคอลลาเจนเน้นๆก็คือนุ่มเปื่อยขาหมูก็จะออกหวานนิดนึงนะคะ
จิ้ม เป็น ดู เนื้อ ข้าว
แต่ว่าเป็นหวานที่อร่อยแล้วก็มีต้มเลือดหมูด้วยทั้งเครื่องในแล้วก็หมูสับเลยค่ะในต้มเลือดหมูก็จะเป็นตำลึงเครื่องในก็จะมีไส้ใหญ่เสี่ยงจีและสองอันนี้คืออะไรฉันไม่รู้จักแต่อร่อยดีค่ะไส้อ่อนแล้วก็หมูสับนี้เราสั่งแบบไม่เอาเลือดเวลากินต้มเลือดหมูเนี่ยเราจะชอบปรุงน้ำจิ้มส่วนตัวรู้สึกว่ามันจะอร่อยกว่าปรุงไปในชามเลยทีเดียวอะและเครื่องในเขาทำมาได้ดีมากซุปก็กลมกล่อมค่ะหอมตั้งเสร็จนะคะ
แล้ว มี ผัก เครื่อง แก มี อันนี้ นะ คือ แก น้ำ จ่าย
ก็เห็นว่าหน้าร้านเขาขายข้าวต้มมัดด้วย
ข้าวต้มมัดอันน่ารักมากปุ๊กปิ๊ก
แล้วคุณยายคนขายคือใจดีร้านนะคะ
พิกัด
จะอยู่ถนนมิตรสัมพันธ์เลยวัดบางเป้งมาจะอยู่ซ้ายมือถึงแยกลังเลค่ะ
ก่อน